สวัสดีค่ะ ทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ช่วงวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ การเงินเป็นช่วงจังหวะที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน เนื่องจากดาวเจ้าเรือนการเงินท่านโคจรเล็งลัคนาส่องแสงสว่าง โดดเด่นเจิดจรัสให้กับตัวคุณ จึงส่งผล คุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโต ได้เงินจากการดีลหรือ connection หรือจากการที่คุณได้ประสานงานติดต่อไว้ก่อนหน้านี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีเงินทองไหลมาเทมา เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตัก รีบตักตวง รีบดิว รีบมีกำลังใจ เพราะคุณจะได้รับผลตอบรับได้การเงินตามที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจได้ในช่วงจังหวะนี้อย่างแน่นอนนะคะและแนะนำบูชาพระเศรษฐีนวโกฏเพื่อเสริมให้คุณมีการเงินที่มั่นคงยาวนานถาวรตลอดไปเลยทีเดียวค่ะ การงานคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมงานต่างๆที่คุณได้ปฏิบัติหรือทำหน้าที่ เนื่องจากดาวเจ้าเรือนการงานท่านโคจรอยู่ในเรือนภพที่ดี เรียกว่าอยู่ในเรือนภพลาภะ กัมมะไปเป็นลาภะ คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงาน จะมีโอกาสเขาเรียกว่าสะสางงานเก่าริเริ่มงานใหม่บุกเบิกบริหารจัดการ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเข้ามาทดสอบให้คุณต้องใช้ความสามารถในตัวคุณ ให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกสิ่งอย่างจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีกำลังใจรุกลุยสู้สำเร็จแน่นอนค่ะ ความรักสำหรับท่านที่มีคู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้ว ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีทัศนคติไม่ตรงกันบ้าง ความคิดย้อนแย้งขัดแย้งใดๆกันบ้าง ก็ขอให้คุณยืดหยุ่นให้กันและกัน รู้จักปล่อยวางให้มากขึ้น และเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนคนโสดอยากแนะนำให้โฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน ในช่วงจังหวะนี้จะดีกว่า แฮปปี้กว่า การที่เราจะไปศึกษาดูใจหรือมีใครในช่วงจังหวะนี้ไม่แนะนำนะคะ ส่วนในมุมของสุขภาพ ให้คุณดูแลสุขภาพ อาจจะมีอาการร้อนใน มีแผลในปาก เพราะฉะนั้นก็ทานน้ำเยอะๆ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างไรก็ดีฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ในทุกช่องทางในเพจโหราศิษย์ฟันธงด้วยนะคะ เพราะจะมีนักพยากรณ์สับเปลี่ยนมาให้ข้อมูลดีๆกับคุณทุกๆท่านในทุกๆสัปดาห์นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ